Dimoo X กับคุมะมงมาสคอตเมืองคุมาโมโตะจังหวัดคิวชูทำไมหน้าน้องมันไม่มีลายอะทีดี
กลับด้าน
อ้าวเหรอน่ารักดูดิน่ารักก็ล่ะน่ารัก
君の虜になって。
สวัสดีครับเรา Hobby Gang วันนี้เราก็อยู่ที่เซนดิโอดาวาเช่นเคย เห็นโล่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่มีของจะรีวิวอ๋อไม่ใช่ นี่เดี๋ยวเรามีของตัวพิเศษ exclusive มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเหมือนเดิม แต่คราวนี้รอบนี้เป็น art toy ตัวที่ทุกคนรู้จักแน่นอนเลย เดี๋ยวเราหยิบให้ดูเลย เห็นไหมตัวอะไร <laughs> อ้าวนี่ Dimoo X กับคุมะมงคุมะมงเนี่ยก็จะเป็นหมีตัวสีดำแก้มแดงๆสไตล์ของน้องเขาก็แบบจะกวนๆนิดๆกวนๆซนๆน้องคุมะมงเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นมาสคอตเมืองคุมาโมโตะจังหวัดคิวชูช่วงนั้นน่ะเขาอยากรณรงค์เรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเขาก็เลยสร้าง character ของตัวน้องคุมามงขึ้นมาเพื่อรณรงค์อยากให้ทุกคนอ่ะมาท่องเที่ยวเนี่ยจังหวัดคิวชูให้มันมากขึ้นเท่าที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยน้องคุมามงอ่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นพันธุ์หมีควายเป็นน้องหมีตัวผู้ถ้าเพื่อนๆได้เห็นแบบตามอีเวนต์หรือว่าที่เขาแบบโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดคิวชูที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเนาะ character น้องนี่เขาแบบจะซนจะแสบมากอ่ะความพิเศษอ่ะของน้องเขาอ่ะตัวนี้ก็คือเป็นการ collaboration กันนะ Dimoo ซึ่ง Dimoo เนี่ยเป็น art toy ที่เพื่อนๆรู้จักกันอยู่แล้วหนึ่งในตัวกระแสดีๆเลยอ่ะที่ทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนี่เรามาดูหน้ากล่องกันตัวนี้เป็น 400% นะหน้ากล่องน้องเขาก็จะเป็นตัวน้อง Dimoo แต่ที่บ่งบอกว่าเป็นคูมามงเนี่ยคือนี่ตรงหัวน้องเขาเลยตรงผมน้องเขา เป็นหน้าคุมามงเลยเนี่ยแล้วก็มีแก้มสีชมพูแดงๆเนี่ยตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ก็เขียนว่าคุมะมงเป็น Mega Just Dimoo แล้วก็มีโลโก้ Pop Mart Dimoo World แล้วก็คุมะมงแล้วก็จะมีรูปของน้องคุมะมงที่แบบเป็นตัวหมีอ่ะ อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นตัวเล็กๆสองตัวตึ๊ดนี่ฮะดูความแบบ action ท่าน้องเขาเนี่ยซนไหมธีม box art น่ะเขาจะเป็นแบบเหมือนธีมขาวดำ ตามสไตล์ของน้องคุมามงด้านบนโลโก้ของน้องคุมามงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวน้องคุมามงด้วยนี่ดูน้องทำหน้าดิดูเธอทำ <laughs> มันน่าหยิกแก้มจริงๆก็จะมีเขียน Mega Just Dimoo ด้านข้างก็จะมีเป็นลายโฮโลแกรม เห็นไหมไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะมันเป็นลายอ่ะใช่ไหมตัวน้อง Dimoo อีกด้านก็จะเป็นเหมือนกัน ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นบอกการบอกรายละเอียดต่างๆนู่นนี่นั่นนะแล้วก็จะมีโลโก้ของ Dimoo อยู่ตรงนี้โลโก้น้องคุมะมงอยู่ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะของแท้นะเนี่ยต้องมีสติกเกอร์ครบนะการที่ collaboration อะไรเขามีโลโก้มีสติกเกอร์เนี่ยมันก็ต้องมีตามนี้เลยนะเนี่ยสติกเกอร์ Dimoo สติกเกอร์ของคุมะมงแล้วก็สติกเกอร์ของ Pop Mart ที่มันอยู่เนี่ยนอกจากนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆซึ่งเป็นภาษาจีนเราอ่านไม่ออกหรอกเพื่อนๆมีความรู้เรื่องภาษาอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปแปลดูว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนแหล่งผลิตคำเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง unbox ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยดีกว่าว่าตัวจริงของน้องเขาจะน่ารักแค่ไหน เราใช้ไม้บรรทัดทุกครั้งเพื่อกันยับเห็นปะ เนี่ยตรงฝาตรงเนี้ยเขามีรอยเท้าน้องด้วยอ่ะเฮ้ยเจ๋ง ทำไมหน้าน้องมันไม่มีลายอ่ะจีบี
กลับด้าน
อ้าวเหรอของแท้ต้องมีใบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันใบ cer เขามีอะไรให้บ้างในซองของใบ cer เนี่ยเขาจะมีแบบเหมือนเป็นลักษณะแบบ manual เนี่ยข้อต่อจุดขยับขยับตรงไหนได้บ้างหรืออะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญนะเวลาเล่นของเล่นหรือว่าเล่นอะไรโมเดลหรืออะไรเงี้ยจริงๆอ่ะถ้ามีคู่มือก็อ่านก่อนมันจะได้เกิดความเสียหายได้น้อยลงมีผ้าเช็ดน้องด้วยเป็นผ้าชามัวผ้าชามัวคุณภาพดีเลย เนียนเลยแหบเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีใบการ์ด certificate เนี่ยแหละก็จะเป็นตัวน้อง Dimoo สีทองเขาปั๊มนูนนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือถ้าจะโชว์เนี่ยถ้ามีแท่นวางการ์ดนะเราก็วางการ์ดเนี่ยไว้ข้างๆน้องเขาแล้วก็วางตัวน้องเขาอยู่ตรงเนี้ยมันจะดูแบบมันครบองค์ประกอบอ่ะนี่คือทั้งหมดที่อยู่ใน certificate ถ้าใครเปิดแล้วไม่เจอนี่ต้องถามหาเลยนะว่าแบบเอ้ยมันหายไปไหนอะไรเงี้ยเพราะมันสำคัญมากนะใบ cer เราซื้อจากที่เซนดิโอดาว่าเปิดมาแล้วไม่เจอใบ cer หรืออะไรเงี้ยลองก็เข้ามาคุยกับน้องเขาได้เลยเฮ้ยมันน่ารักอ่ะมันมีหูแยกออกมาไม่รู้เป็นแบบลักษณะเป็นแม่เหล็กหรือเปล่านะไอ้กลมๆเนี่ยคือหางเขาแล้วก็มีห่อกระดาษไอ้ห่อพลาสติก ขุ่นตรงนี้อีกทีนึงเพื่อกันแบบเสียดสีอ่ะกับกล่องหรือว่าแบบการกดทับกับกล่องทำให้สีถลอกนะอันนี้คือแบบเขาใส่ใจเรื่องของการ packaging มาตั้งนานแล้วเราแกะมากี่ตัวกี่ตัว packaging เนี่ยคือเขาใส่ใจหมดอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะน่าจะแบบจุกบนหัวเขาแล้วก็อยู่ไปเลยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยลูกกรเนี่ย <laughs> เหมือนยาลูกกรเลยอย่าไปสับสนเป็นยาลูกกรนะไม่ได้นะผมว่าก็เป็นน่าจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันระวังหายนะนี่ชิ้นเล็กนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวน้องเขาเลยดีกว่า โอ้โหเฮ้ยน่ารักน่ารักดูดิน่ารักวะล่ะน่ารักน่ารักเลย รู้สึกว่าน้อง Dimoo คนนี้ดูผิวขาวกว่าตัวอื่นนะใช่ไหมดูเหมือนน้องเขาจะผิวแบบ ขาวจั๊วเลยบนหัวน้องเขาอ่ะคือคุมะมงตามหน้ากล่องเลยอ่ะคือ texture ตรงนี้มันแบบเรียบๆแล้วก็แบบเป็นด้านๆนะเป็นดำด้านๆนะแล้วก็ดูกางเกงน้องเขาดิก็มี texture นะตรงกางเกงอ่ะไอตัวนี้น่าจะเป็นก้อนเมฆใช่ไหมแล้วจุดขยับของน้องเขาอ่ะอย่างที่รู้กันอ่ะก็คือบิดหัวได้นะหมุนคอได้ขยับแขนได้เนี่ยสองข้างเลยนะนี่ ด้านหลังของน้องตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็จะคือแบบเป็นเรียบๆแต่คันน้องตัวนี้เน้นที่ด้านหน้าเลยคือการ collaboration กับคุมะมงอ่ะน่ารักมากๆเดี๋ยวเรามาใส่หูกันเป็นแม่เหล็กแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ป่าวะ เอ้ยใช่จริงเนี่ยพอเจอล็อกแม่เหล็กปุ๊บอ่ะมันจุกเลยเนี่ยนี่ฮะนี่ใส่หูเรียบร้อยแล้วน่ารักนะนี่ นี่ใส่หางแล้วก็เป็นอย่างนี้นี่ <laughs> เฮ้ยไอเดียเขาดีนะ คือไม่ต้องทำจอยทำร่องอ่ะแม่เหล็กอ่ะคือมันแน่นแล้วมันอยู่เลยอ่ะพอใส่หูแล้วก็น้องน่ารักปะล่ะ
君の虜になって。
ก็ประมาณนี้นะ Dimoo Kumamon เท่าที่จับมาเนี่ยความน่ารักอย่างเดียวเลยนะคือ9เลยมันน่ารักมากแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าหูอ่ะเขาแยกมาแล้วเป็นระบบแม่เหล็กอ่ะไม่ต้องมีจอยไม่ต้องมีเดือยน่ารักอ่ะเด็กผู้ชายเบลๆใครที่เป็นแฟนๆน้อง Dimoo ก็ไม่ควรพลาดเลยตัวเนี้ยบอกเลยหรือว่าใครเป็นแฟนๆของน้องคุมะมงอยู่แล้วอ่ะอยากมีคอลเลกชันของที่เกี่ยวกับน้องคุมะมงเพิ่มอ่ะก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในคอลเลกชันได้เลยเพื่อนๆได้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ข่าวว่าตัวนี้ก็เพิ่งมาด้วยเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงเพราะมันมีจำนวนจำกัดนะสอบถามที่ร้านเซนดิโอดาวาได้เลยหมดก็ไม่รู้นะว่ายังไงนะหมดก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แอมมี่ด้วยนะครับขอบคุณน้องๆร้านเซนดิโอดาวามากเลยที่ทำให้เราได้มาเปิด unbox ของพิเศษพิเศษแบบนี้ให้เพื่อนได้ดูกันอีกเช่นเคยส่วนใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามที่ร้านเซนดิโอดาวาได้เลยมาที่ร้านก็ได้ที่เมกาสะพานเหล็กชั้น 6 ขึ้นมาลิฟต์แก้วก็เจอเลยหรือว่าติดต่อไปที่เพจของเซนดิโอดาวาก็ได้จองก่อนเดินเข้ามาก็ได้หรือว่าถ้าอยากมาดูตัวจริงก็มาดูที่ร้านได้เลยที่เซนดิโอดาวาช่องทางการติดตามของพวกเรานะครับพวกเราก็มี Instagram มี TikTok Facebook แล้วก็มี YouTube นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเราลงข่าวสารอะไรจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของพวกเราเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang เจอกันใหม่เทปหน้านะจ๊ะ